เจ้าหน้าที่โต๊ะเสนอโครงการกิจกรรมการใช้งบประมาณให้ทางจังหวัดเอาไว้ สำหรับ ยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดเราก็ควรจะต้อง กระหน่ำมะเขือเทศไปให้สักสามกล่อง ว่าเนี่ยที่คุณ สนับสนุนเรื่องของส่งเสริมเรื่องของกิจกรรมโครงการแล้วก็งบประมาณให้กับหน่วยต่างๆเนี่ยนี่คือผลิตผล นะเพื่อที่เขาจะได้ ทราบว่าเขาจะต้องต่อยอดในปี ถัดๆไป สำหรับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดผมก็ถามท่านรองอธิการว่า ทำไมต้องวันที่สิบเจ็ดด้วย ทำไมเราไม่เอาวันซึ่ง วันไหนก็ได้ ก็สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาวันนี้เป็นวันซึ่งยูเรกา อาจารย์บุญส่งคิดค้นวันนี้วันแรกวันที่สิบเจ็ดผมไม่ทราบ แล้วทุกวันที่สิบเจ็ด ทุกคนก็จะมาพบกันในวันมะเขือเทศของมหาวิทยาลัยอุบล พร้อมกันนี้ผมก็ได้เชิญชวนท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดว่า เป็นไปได้ไหมเราก็จัดวันมะเขือเทศของจังหวัดด้วยเลย หรือจะเอากิจกรรมนี้ไปสอดแทรกอยู่ในกิจกรรมไหนกิจกรรมหนึ่งของกิจกรรมเกษตรของจังหวัดเพื่อจะได้มา ประกวดแข่งขันกัน มิได้หมายความว่า มะเขือเทศของเราชื่อภาษาอังกฤษเมื่อกี้ถามอาจารย์บุญส่งบอกว่าจะชื่ออะไรก็บอกว่าชื่อ sweet potato ธรรมดานี่แหละมะเขือเทศก็ potato เราก็ tomato ขอโทษ tomato นะ potato คือมันฝรั่ง นี่อุตส่าห์ไปอยู่ประเทศนอกสามสี่ปีนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าไปอยู่แล้วได้อะไรบ้าง <laughs> tomato ก็เป็น sweet tomato เพราะฉะนั้น เอาไปเอาไปอยู่ใน section ไม่ได้หมายความว่าเราไปแข่งกับมะเขือเทศของพระองค์ท่านมะเขือเทศราชินีไม่ได้ไปแข่งกับมะเขือเทศสายพันธุ์ที่เขายุ่งเหยิงกับส้มตำคือสีดาใช่ไหม แต่เราก็มีพันธุ์ที่จะนำเสนอเพราะฉะนั้นก็จะได้ฝากไว้ว่าแม้ว่าขณะนี้อยู่ในขั้นวิจัยอยู่ในขั้นทดลองแต่เราก็มีแปลงสาธิตเพื่อจะได้ให้ สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมีคุณค่าและ เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ไว้ด้วยในเรื่องเหล่านี้แล้วก็เมื่อกี้ผม ระหว่างรอพิธีเปิดผมก็เดินดูบูธต่างๆบูธต่างๆก็มาจากส่วนราชการเมื่อกี้ผมก็ฝากผู้แทนบางส่วนไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์ พอดอหรือว่าศูนย์ เมล็ดพันธุ์ว่าไปทำแผ่นอินโฟกราฟิกแผ่นเดียวซิ ว่าให้อ่านง่ายทำง่ายพอดอหนึ่งใช้ยังไงครับเราก็ผสมกับอะไรทำยังไง จบข่าวแค่นี้พอ ไม่ต้องอมากเรื่องมากราวมาก เพื่อที่จะได้ให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ฝากไว้เมื่อกี้ผมก็ได้ขอความกรุณาเมตตาอนุเคราะห์ไปแล้วว่าฝากหน่อย เพราะว่าพอดีผมเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่ง กำกับดูแล สำนักงานภูมิภาคของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกำกับดูแลสำนักงานส่วนกลางซึ่งมาตั้งอยู่ในภูมิภาคของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย ผมก็จะได้ ให้เกิดการขับเคลื่อน สำหรับในระบบของจังหวัดก็เรียน ท่าน ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ว่าณขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านใหม่ก็คือท่านอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ซึ่งวันนี้ท่านก็มอบหมายผมรองผู้ว่ามาแทนท่านท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของเกษตร มากนะครับนี้ขณะนี้ท่านมีภารกิจสำคัญเร่งด่วนบางประการท่านก็เลย มอบผมสำหรับรองผู้ว่ามีสี่ท่านก็แบ่งกันตามสายงานด้านสังคมด้านความมั่นคงด้านกิจการพิเศษนะครับแล้วก็ด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นทุกท่านทั้งห้าท่านผู้ว่าหนึ่งรองสี่ มาใหม่หมด รองมาพร้อมกันเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดตุลาแล้วก็ผู้ว่าการจังหวัดมา หลังจากนั้นอีกสักหนึ่งเดือนนะครับเพราะนั้นทุกท่านมีความพร้อมช่วยกรุณาใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่เขาก็อยากจะออกทุกงาน ทุกคนเนี่ย แล้วเขาก็อยากที่จะ ทราบข้อมูลทุกงาน เพื่อเขาจะเอามาบริหารราชการของเราได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นประโยชน์ หนังสือเชิญหนึ่งฉบับก็มีต้นทุนประมาณเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับหนึ่งแผ่น แล้วก็รวมหมึกพิมพ์ด้วยอาจจะบาทห้าสิบก็รีบส่งไปนะผมเชิญมาดูนี้มั่งเชิญมาดูมะเขือเทศเชิญมาดูกล้วยน้ำว้าเชิญมานู่นเชิญมานี่นะครับ แล้วก็ท่านแต่ละท่านเขาก็จะมี พลังอย่างที่ผมเรียนแต่ละท่านก็จะได้รับมอบหมายให้ดูกระทรวงนู้นหน่วยนี้เขาก็จะได้ เป็นข้อมูลในการบริหารงานของเขาก็ฝากไว้ สำหรับพิธีเปิดไม่สำคัญเท่ากับพี่ๆน้องๆเกษตรกรที่จะต้องทำให้มีประสิทธิภาพ ไม่สำคัญเท่าผู้ผลิตผู้เอ้ยขอโทษครับผู้คิดผู้คิดค้น ที่จะต้องทำเป็น สิ่งที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรมาทำให้ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพ ไม่สำคัญเท่ากับแหล่งมหาวิทยาลัยที่จะต้องให้ความรู้ให้สถานที่ และก็ไม่สำคัญเท่ากับ การประชาสัมพันธ์ที่ที่ที่พิธีกร ว่าจะต้องเอ่อพี่เขาอยู่สื่อด้วยทราบว่า เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ไปประชาสัมพันธ์นะครับและก็ไม่สำคัญเท่ากับหน่วยซึ่งอยู่ข้างหลังผมผมก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ ให้ องค์ภาคีเครือข่ายในส่วนของภาคราชการที่มากับผมเนี่ยได้ ใช้โอกาส จะทำอะไรก็ได้หมดภายใน หนึ่งนาทีนี้เชิญครับ
ครับผมนวินป้องกันครับเกษตรกรจังหวัดครับ เรียนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจดูแลพี่น้องเกษตรกรครับเป็นหน่วยงานใหญ่นะครับมีสิบห้ากรมสี่รัฐวิสาหกิจสามองค์การมหาชนครับภารกิจหลักมีอยู่สามด้านนะครับหนึ่งคือเรื่องดูโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรนะครับว่าจะเป็นดินเป็นน้ำนะครับก็จะมีกรมชลประทานนะครับ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับกรมพัฒนาที่ดินกรมฝนหลวงนะครับอันที่สองคือดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับสถาบันเกษตรกรก็มีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสำนักงานตรวจบัญชีนะครับอันที่สามคือดูเรื่องส่งเสริมพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรนะครับทั้งพืชสัตว์ประมงนะครับก็จะมีกรมปศุสัตว์กรมประมงกรมวิชาการเกษตรนะครับกรมการข้าวกรมมันใหม่นะครับ อันที่สี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มภารกิจนะครับแต่เป็นผู้สนับสนุนนะครับการดำเนินการก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับซึ่งสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดที่ผมสังกัดอยู่นะครับก็เป็นหนึ่งในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงที่อยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับก็มีหน้าที่เป็นผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนะครับ ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงาน ในสังกัดนะครับที่อยู่ในสามกลุ่มภารกิจในการขับเคลื่อนงานที่เป็นงานนโยบายนะครับและงานพัฒนาการเกษตรที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อให้เกิดการบูรณาการและบรรลุเป้าหมายที่กระทรวงกำหนดครับก็เป็นผู้ประสานงานครับ ขอบคุณครับ
ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ค่ะขอเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะคะท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ ผู้นำเกษตรกรแล้วก็กลุ่มต่างๆนะคะ ในส่วนของพาณิชย์จังหวัดนะคะพาณิชย์จังหวัดก็มาก่อนท่านท่านรองไม่กี่วันนะคะมาเมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมาเช่นกันนะคะทีนี้ ผลไม้หรือว่าเป็นมะเขือเทศนะคะวันนั้นที่พี่พองามได้นำไปให้พาณิชย์ชิมแล้วก็ได้ให้แนวความคิดในเรื่องของการพัฒนาต่อนะคะพาณิชย์จังหวัดเป็นหน่วยงานที่ในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดอยู่แล้วนะคะโดยส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปสินค้า ที่พัฒนาในจังหวัดพื้นที่ของตัวเองนะคะก็จะส่งเสริมทางด้านการตลาดนั้นนะคะในวันนั้นพี่พองามได้นำ
ได้ไปไปก็บอกเลยก็เสียงดังหน่อย ไปหมดซะแล้ว
ไฟหมดนะคะท่านรอง <laughs> วันนั้นพี่พองามเอามะเขือเทศไปให้ทานนะคะทานลูกแรกหวานมากค่ะท่านรองคะแล้วก็แนวทางของในการพัฒนาของพาณิชย์ก็ให้แนวทางพี่พองามไปในเรื่องของ การสร้างชื่อค่ะอาจารย์การสร้างชื่อให้เกิดการจดจำนะคะวันนั้นก็นำเรียนท่านพี่พองามว่าอยากจะใช้ชื่อคำว่ามะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดอุบลให้เติมคำว่าอุบลด้วยเพราะว่า ออพอพูดคำว่ามะเขือเทศเชอรี่หวานปุ๊บเฮ้ที่ไหนนะนะคะก็เลยอยากให้ทางท่านอาจารย์หรือว่าทางผู้ผลิตนะคะได้ใช้แบรนด์หรือว่าชื่อในการ ในการโฆษณาหรือการบอกต่อนะคะให้ประชาชนทั่วไปได้ได้สนใจก็คือมะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดอุบลนะคะแล้วในแต่ละ กลุ่มก็จะมีมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะอย่างวันนี้ของกลุ่มอุบลพรีเมียมกรุ๊ปนะคะก็จะมีหลายพันธุ์นะคะที่พี่พองามได้นำเสนอนะคะกลุ่ม U ยู วี ยู ฟาร์มนะคะก็มี พันธุ์ที่ที่ ของมหาลัยเองนะคะก็ก็เป็นพันธุ์ที่ให้เกษตรกรได้ได้มาดูแลตรงนี้นะคะเมื่อกี้ถามแล้วก็เขาปลูกที่ตรงโนนตรงนี้นะคะก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจค่ะท่านรองคะที่จะ เขาเรียกส่งเสริมทางการการตลาดต่อนะคะแล้วก็จะเชิญทางกลุ่มไปอบรมผู้ประกอบการนะคะในเครือข่ายโขงชีมูลเราเพื่อขยายไปให้กลุ่มจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษนะคะได้ขยายกลุ่มผลิตสินค้าตัวนี้แล้วก็เป็นสินค้าที่ประจำกลุ่มโขงชีมูลของเรามาอุบลหรือมาโขงชีมูลต้องได้ทานมะเขือเทศเชอรี่หวานอุบลนะคะอันนี้จะเป็นส่งเสริมทางด้านการตลาดค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับอ่าเชิญต่อ
ครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าและทางมหาวิทยาลัยอุบล
ผมก็อยากเป็นอยู่เหมือนกันผู้ว่า
ท่านรองผู้ว่านะขออภัยครับ ทางมหาวิทยาลัยอุบลหน่วยงานราชการและผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับกับผมนายเทิดพลสายเชื้อนะครับเป็นตัวแทนจากสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีนะครับซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีเรานะจะแบ่งเป็นเก้าหน่วยนะครับดูแลยี่สิบห้าอำเภอ ภารกิจหลักของเราก็ดูแลทรัพยากรดินของทางอุบลนะครับโดยเราจะมีบริการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับทั้งการใช้ปุ๋ยเคมี
พูดเสียงดังไปเลย พูดเสียงดังไปเลย
ครับทั้งการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าอินทรีย์นะครับเราเรามีบริการตรวจวิเคราะห์ดินในธาตุอาหารนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรเราเนี่ยมีการใช้ปุ๋ยเคมีที่ถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนนะครับส่วนท่านที่ต้องการใช้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราเราก็มีการตรวจวิเคราะห์ดินแล้วก็แนะนำในทางด้านอินทรีย์พร้อมปัจจัยการผลิตในการช่วยสนับสนุนในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นการ ให้แหล่งน้ำแก่เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำในไร่นาหรือว่าพื้นที่เกษตรกรที่ต้องการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับในในสภาพดินที่ไม่เหมาะสมที่ปลูกพืชปัจจุบันนะครับเราก็มีบริการปรับเปลี่ยนให้ฟรีนะครับโดยจะทำเป็นแหล่งน้ำหรือว่าเป็นยกล่องเปลี่ยนพืชการผลิตหรือว่าปรับปรุงให้พืชเดิมเนี้ยผลิตได้ดีขึ้นโดยการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับหรือเพิ่มธาตุอาหารในดินนะครับ ครับผมในในในส่วนของพัฒนาที่ดินก็จะมีภารกิจหลักประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเชิญ
ค่ะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคณะอาจารย์และผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวมัติกาทองวงค่ะตัวแทนจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สี่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรค่ะ เราชื่อย่อชื่อสวคสี่ค่ะท่านสวคสี่เป็นหน่วยงานเขตค่ะภายใต้ดูแล พื้นที่จากเก้าจังหวัดอีสานล่างค่ะแล้วก็ดูแลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบห้า อำเภอนะคะหน่วยงานของเราดูแลทำงานวิจัยด้านพืชและปัจจัยการผลิตแล้วก็เครื่องจักรกลทางเกษตรนะคะดูแลในหน่วยของส่วนของงานวิจัยด้านพืชแล้วก็ตรวจรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ อินทรีย์พืชแล้วก็กำกับดูแลด้านพรบค่ะเรื่องวัตถุอันตรายทางการเกษตรดินปุ๋ยพันธุ์พืชเลย ขอ ร้านค้าต้องมาขอขึ้นทะเบียน จำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะคะแล้วก็วิจัยทำงานวิจัยด้านพืชแล้วก็ ปัจจัยการผลิตทางชีวภาพและปุ๋ยชีวภาพที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรเราส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ให้เกษตรกรและมีปัจจัยการผลิตให้เกษตรกรมี การได้ใช้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็จะมีรับรองให้เกษตรกรแล้วก็ ปัจจัยด้านพืชแล้วก็เป็นคลินิกพืชให้เกษตรกรแล้วก็มีแหล่งตรวจสอบรับรองมาตรฐานและ ไอ เอส โอ ด้วยค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะ
ดี ขอบคุณครับเชิญท่านรองเทศบาล
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองคณบดีคณะ อธิการบดีนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์รวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับผมโตฉินประสิทธิ์ภูริปีชาครับรองนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขนะครับสำหรับท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นของผมเองก็ดูแลในแค่ระดับตำบลนะครับพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่เมืองกึ่งเกษตรนะครับก็จะได้มีโอกาสในการที่ ร่วมงานกับทางมอบนในหลายๆคณะหลายๆด้านนะครับ ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับที่ ถือว่าไมโครโฟนเป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับในการที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องทางแสนสุขเองก็ มีการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเกษตรกรนะครับรวมถึง
เอาลืม
ก็ มีตลาดตะเวนศรีนะครับซึ่งเป็นตลาดค้าส่งเกษตรนะครับที่ถือว่าอาจจะมีการเกี่ยวข้องทางในเรื่องของเกษตรอยู่พอสมควรนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าที่ของแสนสุขนะครับเทศบาลเองก็จะมีในหลายด้านนะครับก็อยากจะฝากท่าน ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านรองผู้ว่ามานะครับก็แล้วก็เป็นยื่นอาวุธให้ผมด้วยนะครับก็มีเรื่องหนึ่งนะครับอยากจะฝากท่านนะครับคือท่านผู้ว่าท่านเดิมนะครับท่านได้ ได้บอกไว้ว่าจะใช้งบของจังหวัดนะครับในการที่จะลอกลอกคลองนะครับห้วยไผ่นะครับ ซึ่งมันเป็นกินพื้นที่อยู่สามตำบลนะครับซึ่งจะใช้งบของ ตำบลใดตำบลหนึ่งมันก็ไม่เรียบร้อยนะครับก็จะฝากท่านด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาน้ำท่วมตรงหน้าโลตัสนะครับโลตัสตลิ่งแล้วก็ แมคโครแล้วก็บิ๊กซีนะครับตรงตรงจุดนั้นนะครับน้ำจะไปลงที่ห้วยไผ่นะครับก็อยากท่านฝากท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับครับ
ครับ จับไมค์ต้องจับ ท้ายนะครับเพราะมันไปโดนนิ้วนะก็เลยก็เลยหลุด
อ๋อ
ครับ
เอาเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่านะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่าน ทางคณาจารย์นะคะท่าน ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวพิมแขจีระรื่นศักดิ์นะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ เป็นตัวแทนของสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะที่มีโอกาสได้มาจัดแสดงนิทรรศการงาน Field Day ในครั้งนี้นะคะในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเองนะคะก็จะเป็น หน่วยงานที่ร่วมกันส่งเสริมเกษตรกรนะคะในด้านการฝึกอบรมต่างๆนะคะแล้วก็ ให้เป็นที่ปรึกษานะคะในโครงการกิจกรรมต่างๆให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะตลอดจนการขึ้นทะเบียนนะคะขึ้นทะเบียนเกษตรกรในด้านพืชนะคะ ที่ โครงการของรัฐต่างๆนะคะได้นำข้อมูลเกษตรกรนะคะของทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ไปใช้ในกิจกรรมหรือการช่วยเหลือโครงการต่างๆนะคะทางรัฐนะคะ อย่างที่เราจะได้ยินของขวัญของเกษตรนะคะก็คือเกษตรกร มีทั่วทิศแล้วก็เราเป็นมิตรแท้เกษตรกรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาให้จริงนะ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากพี่ๆน้องๆหัวหน้าส่วนแล้วก็ผู้แทนส่วนราชการไปด้วยก็ฝากพี่ๆน้องๆเกษตรกรชาว อุบลราชธานีไปด้วยถ้าเกิดว่าอุบลราชธานีมีประสิทธิภาพเกษตรกรทั้งประเทศไทยก็มีประสิทธิภาพด้วย และเกษตรกรทั้งโลกก็มีประสิทธิภาพด้วยผู้บริโภคคือประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเรา ก็จะได้รับอาหาร รับผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพด้วยก่อนผมเปิดซึ่งวิธีเปิดผมไม่ใช้เปิดไฟชูดนะ ไม่ต้องมาเปิดไม่ต้องเปิดนะ ตัดตัดเงินไปด้วยเขาไม่ได้ใช้ ค่าเปิดไม่มีเปิดไฟชูดเพราะพอชูดเสร็จคุณก็ไม่มากวาดให้ผมอีก ผมก็ต้องเสียคนกวาดมากกว่าค่าจ้างคุณอีกแล้วก็เสียหายกับโลกผมด้วย ไม่เปิดนะพี่สัญญากันไหมนะ ก่อนเปิดขอพบกับสองอีกสองคนสำคัญคนละหนึ่งนาทีอาจารย์บุญส่งซึ่งคิดค้น ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนก็ยูเรกาไงที่ผมว่าแบบบรรลุแล้วได้คิดแล้ว จะได้พบตัวจริงของอาจารย์นะเดี๋ยวตรงนี้กับผมได้เลยครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าครับขอให้ได้เป็นผู้ว่าเร็วๆครับ ครับก็เป็นวันที่มีความสุขครับวันนี้นะครับก็ได้เอาสิ่งดีๆที่ได้พัฒนามาเป็นเวลานานพอสมควรครับออกมาให้กลุ่มเกษตรกรได้ใช้แล้วก็หวังว่าอยากให้ตัวนี้มันเป็นของฝากเมืองอุบลสำหรับแขกที่มาโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับแต่ว่าของเรามันอยู่ในช่วงฤดูหนาวเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่ช่วงอะไรเราควรจะออกของเยอะๆแล้วก็สร้างรายได้กลับมาสู่เกษตรกรยิ่งมีรายได้เยอะเท่าไหร่ผมยิ่งมีความสุขเท่านั้นแต่ถ้าขาดทุนนี่ผมก็ช้ำเหมือนกันครับขอบคุณครับ
พัฒนามากี่ปี พัฒนามากี่ปีพัฒนามากี่ปี
จากบริษัทมาถึงตรงนี้ สามสิบกว่าปีครับ
พัฒนามาสามสิบกว่าปีชื่นชมด้วยแล้วก็อาจารย์ครับอยู่ด้วยกันครับจะได้มาเปิดด้วยกันเอาอาจารย์สามัคคีเชิญ อ้าวอยู่ข้างหลังข้างทางนี้นะครับอันนี้ในโผก็บอกว่า ไม่อนุญาตครับเชิญครับ ฮะทำไมเพราะอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวบ้างอ่ะเอาบ้างครับเชิญครับเอามาเชิญอาจารย์สามัคคี ได้ครับ เดี๋ยวเพิ่งดีแล้วนี่นี่